วันนี้พี่วันจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำหูกระเป๋าแบบนี้กันนะคะ หูกระเป๋ากลมๆแบบนี้เลย ซึ่งจะใช้กับกระเป๋าใบนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้ จะเป็นทรงถัง ทรงถังนะ ใช้ลูกปัดขนาด แปด มิล ที่หรือเขาเรียกกันว่าทับทิมกรอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ อ่า เหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ก้นกระเป๋าก็จะเป็นทรงนี้ แต่วันนี้พี่วันไม่ได้มาสอนเรื่องการทำก้นกระเป๋า เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวพี่วันจะมาสอนเรื่องก้นกระเป๋านะคะทุกคน แต่วันนี้พี่วันจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำหูกระเป๋าก่อนนะคะ หูกระเป๋าที่เป็นกลมๆแบบเนี้ย นะ กลมๆแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ วิธีการทำก็ขึ้นต้นแบบนี้เลยนะ ขึ้นต้นแบบนี้เลย หลายๆคนคงเคยดูแล้ว แล้ววิธีการขึ้นต้นของพี่วันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ การขึ้นต้นก็เราจะขึ้นต้นด้วย สี่ เม็ดถูกไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เม็ดนะคะ ขึ้นต้น สี่ เม็ด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่แค่ สอง เม็ดนะคะ ขึ้นต้น สี่ แล้วก็ ถ้าเป็นแถวแรกนะทุกคนรู้สึกจะไม่ค่อยโฟกัสเนาะ ถ้าเป็นแถวแรกนะคะจะ สี่ เม็ดนะคะ สี่ เม็ด แล้วก็ตามด้วย สาม เม็ด หนึ่ง สอง สาม สาม เม็ด มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในการขึ้นต้น พอแถวที่สองก็จะขึ้นต้นเป็น อ่า สาม เม็ดนะคะ สาม เม็ด ก็จะใส่ทั้งหมด สาม เม็ดลงไป พอได้ สาม เม็ดเสร็จนะคะ ก็เราจะมา ใส่ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตรงนี้ แล้วก็เราย้อนกลับไปเสร็จแล้วล็อกเข้ามาข้างล่างนะคะ เราไม่ ไม่ เราจะไม่สอยขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าสอยขึ้นข้างบนมันจะไม่ล็อก เราต้องย้อนลูกปัดลงมาข้าง ย้อนเอ็นลงมาข้างล่างของลูกปัด อ่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะขึ้นเอาเอ็นขึ้นไปในส่วนของข้างบนต่อ ข้างบนต่อนะคะ แล้วก็ให้เอ็นมันไปอยู่ในส่วนของ อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะใส่สองเม็ด ตามนี้เลยค่ะ เพื่อจะใส่สองเม็ดนะคะ อันนี้เราจะทำความยาวทั้งหมด อ่า ยี่สิบเก้านะคะ ทั้งหมดเราจะทำสามสิบ เราจะเว้นไว้หนึ่ง เพื่อจะให้เป็นตัวประกบนะคะ ก็เท่ากับอันนี้เราจะทำยี่สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อันนี้ยี่สิบแปดแล้วถูกไหมคะ ก็เหลืออีกแถวหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะใส่มาสองเม็ด เพื่อที่จะเอาเข้าไป โซนนี้นะ ใส่ไปโซนนี้แล้วย้อนกลับไป อันนี้เท่ากับแถวแถวที่ยี่สิบแปดถูกไหมทุกคน เราจะทำทั้งหมดยี่สิบเก้าแถว ยี่สิบเก้าแถวนะคะ เราก็จะใส่สามเม็ดต่อ ก็จะเป็นแถวที่ยี่สิบเก้า อันนี้เราจะวนเอ็นให้มันแข็งแรง เพราะว่าการทำสายเราจะต้องทำสายให้แข็งแรง เพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงแล้วเวลาหิ้วอ่ะมันก็จะย้วยนะคะ ก็จะย้วยลงมา มันก็จะไม่ดูไม่ไม่สวยกับกระเป๋าเรา เราก็จะต้องทำให้แน่นหนาและแข็งแรงนิดนึง อ่ะ พอได้ยี่สิบเก้าแถวแล้วนะคะ เราจะทำทั้งหมดสามสิบ คราวนี้ก่อนที่จะไปทำแถวที่สามสิบประกบนะ เราก็จะมาทำขั้นตอนของการที่จะให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน นี่เลยลักษณะแบบนี้ เราจะต้องทำเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ หนึ่งแถว สองแถว แล้วก็สามแถวฝั่งนี้นะคะ เราจะทำเป็นทรงกลมแบบนี้ก่อน พอเราได้ทรงกลมแบบนี้แล้วเราค่อยมาประกบ นะคะ อ่ะ คราวนี้วิธีการทำ ก็คือเราจะต้องเอาลูกปัดใส่หนึ่งลูก ถูกไหม ลูกปัดใส่หนึ่งลูกตรงนี้นะคะ ลูกปัดใส่หนึ่งลูกแล้ว เราจะต้องประกบ ประกบกัน เราก็จะเอา ตอนนี้ลูกปัดอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราจะต้องเอาย้อนกลับขึ้นไป ก็คือใส่ ตรงเม็ดสีชมพูนี้นะคะ พอย้อนขึ้นไปมันจะได้ตรงเม็ดสีชมพูแล้ว อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ พอได้ประมาณนี้เสร็จ เราจะใส่อีกหนึ่งลูก เพื่อให้ได้เป็นสี่ลูกนะคะ ทั้งหมด เพราะตอนนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม ถูกไหม เอาลูกนี้ใส่ไปก็จะเป็นสี่ลูก แล้วย้อนกลับไปตรงสีม่วง มันก็จะเป็นทรงนี้ ทรงนี้เห็นไหมทุกคน ก็จะเป็นทรงนี้ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้เลย ก็คือทรงที่เป็นเหมือนฝั่งนี้ จะเป็นทรงเหมือนฝั่งนี้ คราวนี้มาดูขั้นตอนการประกบนะคะ การประกบ เวลาประกบให้มันได้เป็นวงกลม เราจะเอาเอ็นไว้ตรงนี้นะคะ เอาเอ็นไว้กับตรงสี สีฟ้านี่นะคะ สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ เอาเอ็นไว้ตรงสีน้ำเงินนะ อ่า จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เอ็นจะอยู่ลักษณะนี้ อันนี้สมมติว่าเราทำไปยาวแล้วนะคะ ยาวแล้วเราก็จะมาประกบกันตรงนี้ ที่เหมือนกับโค้งนี้ นะ เหมือนโค้งกลมนี้ พอได้ ได้ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเก้าแถวนะคะ แถวที่สามสิบเราจะประกบ เราทำแบบนี้นะคะ ลูกปัดตั้งต้นอยู่ที่สองแถวในความกว้าง แล้วความยาวตรงนี้สามสิบแถวนะ พอได้เสร็จมาประกบเลยค่ะ สองฝั่งนี้ทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แล้วมาถึงขั้นตอนการประกบเราก็จะเอาลูกปัดใส่ไปหนึ่งลูกนะคะ ลูกปัดใส่ไปหนึ่งลูก มันก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้ ตรงสีน้ำเงิน แล้ววิธีการประกบนะ เราก็จะเห็นว่า อ่า เม็ดสีม่วง เราจะประกบกับเม็ดสีม่วง สีน้ำเงินประกบกับเม็ดสีม่วง นี่เลยค่ะ วิธีการประกบก็ เอาเอ็นใส่ไปในช่องสีม่วง เอ็นใส่ไปในช่องสีม่วงเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่ง โผล่มาอีกฝั่งหนึ่ง คราวนี้เราจะต้องใส่อีกลูกหนึ่งนะคะ อีกลูกหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก แล้วย้อนกลับมาตรงสีฟ้า ย้อนกลับมาสีฟ้า เราก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ นี่เห็นไหมคะ สี่ลูกประกบกันแล้ว นะคะ ประกบกันแล้วสี่ลูก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่อีกหนึ่งลูก นะคะ อีกหนึ่งลูกเพื่อจะใส่ประกบอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะประกบกันให้มันเป็นลักษณะ ตรงนี้สองเมตร ประกบตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างอีกสองเมตร มันก็จะเป็นลักษณะแบบกลมแบบนี้ เทคนิคง่ายๆในการแบบทำหูกระเป๋าแบบกลมนะคะ อันนี้พี่วันก็นำมาฝาก หลายๆคนคงดูแล้วคงเข้าใจกับ กับการประกบนะ วิธีการทำในส่วนของหูกระเป๋าแบบกลม คลิปนี้พี่วันก็ฝากนะคะ ในเรื่องของการทำกระเป๋าลูกปัดแบบทรงถัง แล้วจะใช้หูกลม หูกลมเพื่อจะไปประกบลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ลักษณะแบบนี้ วิธีการประกบ เห็นไหมคะ ประกบแบบนี้ มันก็จะเป็นกระเป๋าถือที่มีทรง ทรงหูกลม อีกหนึ่งหู นี่คือการประกบการทำกระเป๋าลูกปัดที่เป็นหูกลมแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้กับวันโครเชต์ด้วยนะคะ ในช่องของ YouTube นะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบการทำกระเป๋าลูกปัด แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ กับการทำก้นกระเป๋าทรงถังตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่วันมาออกแบบทำแบบไหน เดี๋ยวก็มาติดตามดูกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ